จังหวัดตากเปิดภาพวงจรปิดจับโจรขโมยเงิน 1,000 บาท แต่ดันลืมไข่ไก่ของตนเองเป็นหลักฐานมัดตัวจนมุมค่ะ
ที่จังหวัดตากมีการเปิดเผยคลิปกล้องวงจรปิดขณะที่คนร้ายเป็นชายสวมเสื้อผ้าตามคลิปในกล้องวงจรปิดลอบมุดผ้าแสลมเข้ามาในร้านอาหารซุปหางวัวตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินหมู่ 3 ตำบลประดังอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากโดยในมือหิ้วถุงไข่ไก่ประมาณ1แผงหรือ30 ฟองแล้วเดินมายังบริเวณเคาน์เตอร์ร้านอาหารที่เจ้าของปิดร้านเพื่อไปทำธุระต่างอำเภอโดยคนร้ายได้เหลือบตามองเห็นกล้องวงจรปิดแต่ยังไม่เกรงกลัวจากนั้นได้คว้าเก้าอี้มานั่งและวางถุงไข่ของตนเองไว้บนโต๊ะก่อนจะรวบรวมความกล้าปีนข้ามโต๊ะไปดึงปลั๊กไฟที่ต่อเข้ากล้องวงจรปิดจากนั้นก็รื้อค้นหาทรัพย์สินได้เงินที่เจ้าของร้านเตรียมไว้ทอนลูกค้าประมาณ 1,000 บาทหลังได้เงินและทรัพย์สินจำนวนหนึ่งด้วยความดีใจมุดหนีออกไปด้านหลังร้านแต่ดันลืมถุงไข่ไก่ที่วางไว้บนโต๊ะทิ้งไว้ดูต่างหน้าทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวร้อยตำรวจเอกพิสันประภารัตน์ร้อยเวรสถานีสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังเจ้า รับแจ้งเหตุลักทรัพย์ บริเวณร้านซุปหางวัวตรงข้ามศูนย์ทดลองหม่อนไหมตากหมู่ 3 ตำบลประดังอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากจึงรีบรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยชุดสืบของสถานีตำรวจภูธรวังเจ้านายสาชนเกศสกุล 52 ปีเจ้าของร้านเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ 8 นาฬิกาตนพร้อมภรรยาได้ปิดร้านไปทำธุระที่อำเภอบ้านตากไปทำธุระไม่นานก็กลับมาพบว่าชั้นเก็บเงินได้ถูกงัดไปมีของหายเป็นเหรียญและธนบัตรต่างๆประมาณ 1,000 บาทโดยคนร้ายได้ทิ้งไข่ไก่ไว้ให้1แผงและเปิดดูกล้องวงจรปิดพบว่าสายไฟที่ต่อเข้ากับกล้องวงจรปิดถูกถอดออกซึ่งกล้องวงจรปิดดังกล่าวได้จับภาพเป็นตอนที่ค้นหาและก่อนเข้าร้านเป็นลักษณะคนร้ายสวมกางเกงขายาวสีดำสวมหมวกมีปีกปิดหน้าทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บรวบรวมหลักฐานและติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
ไป ตอนไหนนะเรา
เล่าเหตุการณ์ครับตั้งแต่เริ่มที่เมื่อเช้าอะไรยังไงเงี้ยครับ เมื่อเช้าพี่ไม่ได้เปิดร้านเนาะ
เมื่อเช้า วันนี้ปิดร้านแล้วก็ไปธุระที่บ้าน
ครับผม แล้ว
ก็ไปธุระก็ประมาณค่อนวันอะกลับมาถึงนี่ก็ประมาณสัก5 โมงกว่า
พี่กลับมาพี่ออกจากร้านประมาณ8 โมง
8 โมงก็ประมาณ8 โมงกว่า8 โมงครึ่งประมาณนั้น
ครับแล้ว ในร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ
ใช่
หลังจากพี่กลับมาแล้วเนี่ยพี่เข้ามาเช็คของดูปรากฏว่าพบ มีอะไร
เอ๊ะไอ โต๊ะเก็บเงินโดนงัด
ครับผม ในนั้นมีเงินประมาณ
น่าจะมันไม่ได้นับเป็นตังทอนน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาท
พันกว่าบาทเนาะแล้วอะไรอีกกระเป๋าอะไรมี
พวกกระเป๋าใส่เงิน
ครับ
แล้วก็พวกเอกสารอะไรนี่แหละแต่ว่าในกระเป๋าอะ
เอกสาร ครับ
คนร้ายอาจจะไม่รู้ว่ามีตังค์ไม่มีตังค์ลวกไปเลย
ครับก็คือเก็บหมดเลย
เออเพราะกระเป๋าสะพายผมหายไปลูกนึงด้วย
อ๋อ
มันคงจะใส่กระเป๋าสะพายสีดำไป
ครับ โอเคครับพี่
คือของที่หายไม่อยู่ในนี้ทั้งนั้นใช่ไหม
จ้าของในนี้ทั้งนั้นเลยพี่
ผมเชื่อมไว้ไม่น่าหลุด รอยงัดเนี่ย
ไม่งัดพี่จากตรงนี้แล้วจะเข้านี่เลย แต่ของกินขนมไม่หาย มันยังลืม
แล้วมันไปที่ไหนต่อมันไปที่ไหน
เลยจ้ะ
วิ่งข้ามไป
แล้วมองไปหาที่เก๊เลยพี่เก๊เละหมดเลยพี่เข้าไปถ่ายเก๊เลยไหมคะ